พะแนงไก่ ตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไป เคี่ยวให้กะทิเดือด เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงคั่วลงไป ผัดให้พริกแกงคั่วหอม แตกมันเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดให้สุก ไก่สุกได้ที่เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาล ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย น้ำปลา ตามด้วยหัวกะทิ ผัดให้เข้ากันแล้วชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยใบโหระพา เป็นอันเรียบร้อย พะแนงไก่